เอาไม่เท้า ตลาดสดตลาดสดค่ะ ตลาดสดตลาดสดค่ะ
پسر جان
این چیه؟
توربو کارت بگیری تو.
อือ
تموم 400 دیگه.
اینا خوشگله.
میدی آقا.
ขนมเยอะมาก อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ What is it? ฮะ เนื้อเขามีปลาแห้งนะจ๊ะนี่ไงปลาแห้ง ปลาสดนะจ๊ะ บักโสม จริงๆแล้วเขาไม่ให้ถ่ายนะ เราก็ถ่ายใครด่าเราก็ลบออกอะไรเงี้ยแต่บังเอิญว่ายังไม่มีใครด่าไหม แต่ยังไม่ด่าเนาะเขาก็ถ่ายไปเรื่อยซะก่อน ให้เพื่อนๆเบิ่งวิถีชีวิตคนอิหร่านเนาะแบบว่าการมาช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยก็สิเป็นคือตลาดนัดเมื่อสองบ้านเท่าแน่ ผักผลไม้อาหารแน่ไปสั่นเนาะ กางเกงยีน ร้านขายบักทั่ว อันนี้แบเบอรี่แบเบอรี่สีแดง โอ้ยดอกไม้หอมมากเลยอะ ดอกอะไรไม่รู้ แต่หอมหอมมากๆเป็น ขาย5 กิ่ง5 กิ่ง 10 โทมัน อันนี้คือขาแกะนะคะ ขาแกะ ตีนช่องติงแกะ วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ของยี่ยังไม่ถึงปีใหม่ ก็จะเป็นปีใหม่ของอิหร่านนะผู้คนก็จะออกมาจับจ่ายใช้สอยกัน ออกมาซื้อของนะก็จะเป็นตลาดนะฮะ ที่นี่เขาเรียก Imam Hossein นะคะตลาด Imam Hossein วันนี้เราไม่รู้สารแนมาทำไมไม่สบายด้วย เป็นไข้หวัดก็จะมาซื้อของ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ30 กีบหรือเครื่องในแกะหรือเปล่าเรียกอะไรวะ ลืมกินเป็นอย่างเดียว ม้ามมั้งมันน่าจะเป็นม้ามแหละ หัวแกะนะคะ นี่น้องแกะหัวแกะ โอ้นี่ไงปลาทอง เป็นปลาที่เขาเอาไว้ทำในช่วงเทศกาลปีใหม่อิหร่านนะคะเขาก็จะตักขายเป็นตัวแบบนี้นะคะ มีปลาเยอะแยะมากมายมีตัวเล็ก ตัวเล็กราคาถูกตัวใหญ่ก็จะ ราคาสูงขึ้นมาหน่อย มีปลาขายด้วย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแห้งนะคะก็จะเป็นพุทราแห้ง ที่ใช้ในสำหรับเทศกาลของปีใหม่อิหร่านก็จะเป็นดอกกุหลาบนะ ดอกกุหลาบแห้งนะคะ พุทราแห้งแล้วก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอบเชยนะคะการอบเชยที่เป็นแบบว่าที่สวยๆก็จะมี อันนี้นะคะจะเป็นอบเชยที่สวยๆ
اینا استفاده کردی خوبه؟
ไม่จุน้ำ อันนี้ก็จะเป็น ไม่รู้อะไรอ่ะ อินเชีย
سماق درشت قرمز، سماق قرمز درشت.
อ๋อเป็นโซ หมอก
5 تا 5
โซหมอกที่มีรสชาติเปรี้ยว
سماق سرجه داره.
ขายของเหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยหนุกหนานนะ เสียงไม่ค่อยมีวันนี้ เรื่องขี้มูกก็ไหล โอ้โห ไม่คือแบบว่านอนมาหลายวันแล้วอ้าวทำไมรถ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไม มาทางนี้
Deyirəm də pulunu alacaqsan hələ. Paşa! O pəni məni yoxdur, axşam mən istəməyəm.
อันนี้เขาก็เผาขนวัว สตรอเบอรี่ ลูกใหญ่มากสตรอเบอรี่